เห็นเส้นไหมครับ ของใคร ใครรับผิดชอบด้วยนะครับ กูขี่มากูคล้องไปเลยนี่ ตอนนี้กำลังดึงกันอยู่ เนี่ย ดูดิ ดึง ดึง ดึงไปแล้ว ของผู้ใดล่ะฮือ มันแม่นเชือกหยังครับ เชือกว่าวบ่ ผมตำเนี่ยเมื่อกี้นี่ รถผมเป็นฮอยเลย เจ้าสิรับผิดชอบจั่งไหนบ่ คือดึกข้ามมาจั่งซี้เนาะ เจ้าคือดึกเชือกขึ้นมาจั่งซี้ ถ้าจะเป็นมอไซค์นี่คอขาดเลยเด้ อ้าย เจ้าอย่าหาเฮ็ดอีกเด้อ
วาวอยู่แถวนี้
เดี๋ยวต่อผ้าใหม่คือฝั่งตรงรถจอด
ไปเลยเหรอครับ
ยาวมานี่เลยครับ ยาวมานี่เลย
ยังไงนะ
มาจากฝั่งโน้น
แล้วมันพาดตรงไหนต่อเนี่ย
มันพาดยาวมานี่ก็ 2 เมตรลง แล้วก็ลงมาตรงนี้
ไปถามเขาอยู่ว่าทำอะไรเหรอ
ผมถือโทรศัพท์อยู่
มันไลฟ์สดวันนี้เมื่อคืนนี่
ตรงนี้มันมืดมากเลยพี่ ไม่เห็นอะไร
มองไปไม่เห็นอะไร
เออ ไม่เห็นคน
ไปเปิดเบิ่งเฟซเจ้า
แต่เชือกที่เห็นคือมาจากทางโน้น คือมันพาดมา
เชือก เห็นเชือกมันขยับ ผมจับดูผมก็
เป็นลักษณะแบบไหน เราขับชน รถชนเชือกหรือว่าเชือกมันพาดยังไง
ได้ยินเสียง
มันเหมือนดู เห็นเป็นเชือกพาด
พาดแล้วก็มันมี
อันเนี้ยก็สีดำ เป็นก้อบางไงอยู่เหรอ ถ้ามันแล่นฝั่งนี้เห็นบ่ เห็นไหม มันเห็น
บนหน้ารถเขาแล้วไง มันเหมือนเขาดึงแรงจนเชือกมันเต้นอะ
ไป มันก็ไปวางอยู่ซื่อเด้บ่ได้ผูกได้หยัง คล้ายๆมาบ่เบิดนี่แหม ว่ามาเบิดเอาวางไว้
เท่านี้เลย
มันก็บอกผมว่า
เท่าประมาณนี้แล้วมันเบิ่งยามคืนซื่อๆดอกแต่ว่าฉัน คือความหมายว่านี่มันคือบ่พลาดเหมือนกันเนาะผมว่าเนี่ย เชือกตัวนี้มันก็ยัง
ไม่บัดนี้นี่
หัวแต่ขาด
หัวแต่ขาดเลยเหรอนี่ กะติแลนปืดขาดปัดกะติว่างตัวนี้ นี่ก็บ่เห็นหัวจุกมันพร้อม
เดี๋ยว แม่นๆ เอา คือแล้ว
ฮะ
เป็นรอยที่มัน
อันนี้ก็มีนี่
ไม่ใช่ไม่คืออาจจะกระโดนกระแทกแล้วมัน
คล้ายๆนี่คล้ายๆบ่คล้ายๆรถ
ขอให้ช่างภาพได้ถ่าย ไปนะพอเนาะ
ครับรถไฟนี่มันเส้นเดียวกัน มันคล้ายๆนี่
รู้จักคนที่เล่นว่าวชุดก่อนก็มีเรื่อง
ใช่
เขาจะฟังเสียงไง เสียงดัง
ไอ้ตัวดังตัวนี้เองโอ้โห
แต่กลางคืนบางทีมัน
สายพัดลมสายพัดลม
แม่
สายไฟ
พี่ทอนก็เลยปลดออกก่อนเพื่อนในการง่ายในการเก็บของเรา แต่ว่า
เมื่อกี้
คอขาดได้เลยเนี่ย
แล้วเห็นบอกว่า ผู้ช่วย
ทางนี้ไปเรา มีอยู่คน
มีเคสชื่อป้า
ตอน
นั่นแหละ
เพราะว่าบอกว่ามันเกิดหลายครั้งแล้วก็เลยนี่ไปถามบอกว่าเคยมีครั้งหนึ่งบ้านใครนะ
เข้าเหมือนกันแต่เชือกจะสีออกสีเหลืองมันเพื่อ อ๋อ
ขับรถเก๋งเมื่อคืนเนี่ย
ร้อนเสียงดัง
ใช่
ก็ต้องมองกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็น่าจะเดี๋ยวต้องประชาสัมพันธ์ไป
เนี่ยรอบขวาตอนโตถึง รอบเกาะ
แต่นี่อย่างนี้นะถ้าเกิดได้
แล้วมันไม่ใช่ว่าจะขาดง่ายๆเลยนะพวกนี้
สุดยอดเลยเนี่ยได้จบเลยตอนแรกผมว่านึกว่า
นานเพราะว่า
ใกล้นานกลัวมันมาดักมาทำร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ตัวปัญหาเก็บไว้ครั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเข้าห้องควบคุมให้เรียบร้อยแล้ว ขังลืมเลยขังลืมเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมมดยังเหนื่อยเนี่ยช้าเลยผมเก่าว่า อันนั้นอยู่จี้ผม
ก็ ผมกลับบ้านมาก็ รถมันโดนกับอะไรกระแทก ก็ลงมาดูก็เป็นเชือก วันนี้ไปจับดูมันก็ขยับนะครับผมก็เลยตามมาดูตรงนี้ ก็เห็นคนกำลังดึง ดึงแล้วผมก็ คุยกับเขาบ้างแต่มันไม่ค่อยได้ยินครับ แล้วผมก็รีบด้วยครับผมก็กลัวๆด้วยมันมืดๆเชือกก็เส้นประมาณเท่านิ้วก้อยได้ครับเกือบเท่านิ้วก้อย
สีอะไรครับ
มันเป็นเชือกคล้ายๆเชือกพวกเชือกถักนะครับเชือกไนล่อนเลย
โดยส่วนตัวเราถ้าเราเห็นเชือกลักษณะขนาดประมาณเนี้ย
ก็เห็นด้วยตาเลยครับเห็นชัดอยู่ครับ
เราคิดว่าเชือกเนี้ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ไม่แน่ใจครับ ช่วงก็หัวค่ำนะครับ เพราะว่ามันก็มีคนจรมาตลอด ดีนะ
เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้ไหมบนถนนเส้นนี้
ยังครับยังไม่เคยตั้งแต่มีสะพานอันนี้มายังไม่เคยมีเคสเลยครับ
แล้วในการสื่อสารของเรากับผู้ชายคนที่เขาสาวเชือกอยู่น่ะ ทำให้เรารู้ไหมคะว่าเขาเป็นคนมาจากไหนหรือทำอะไรอยู่
เป็นคนอีสานนะครับน่าจะพูดภาษาอีสานด้วยกันครับ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าเขาอยู่อาศัยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงตามที่เราถามเขาไปอะค่ะ
ผมก็ถามอยู่ครับแต่เขา ก็ไม่มันก็ไม่ค่อยได้ยินครับ
โดยส่วนตัวเราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นการกระทำของมิจฉาชีพหรือว่า เป็นความผิดพลาด ของคนที่มาหากินบริเวณนี้
ก็ มีทั้งสองส่วนครับก็ บางทีมันก็มีมิจฉาชีพนะครับ ถ้าเผื่อเขามาดักปล้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า กรณีนี้เมื่อคืนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะมันเร็วมาก ก็ผมก็กลัวด้วยครับ
โดยส่วนตัวเรา คิดว่าจะมีคนมาเล่นว่าวในช่วงเวลานั้นไหม
มันน่าจะหมดฤดูเล่นแล้วนะครับ ช่วงนี้ เพราะมันจะเข้าฤดูร้อนแล้ว
จากน้ำเสียงการสื่อสารเท่าที่เราได้ยินอ่ะเราคาดว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
วัยรุ่นครับ20ประมาณ20กว่าๆไม่น่าจะเป็นคนมีอายุ
แล้วเราก็คือปล่อยให้เขาสาวเชือกไปจนเสร็จแล้วเราก็กลับเหรอคะ
ไม่เสร็จครับผมก็รีบกลับเหมือนกันครับ
เราก็ใช้เอารถเก๋งเรานี้ลอดเชือกไปเลย
ผมก็บันทึก มันข้ามไปแล้วครับ
อ๋อเหมือนกับว่าเขาสาวจนเชือกหมดไปแล้ว
มัน ยังไม่หมดครับ มันเด้ง
รถเราข้ามได้
มันเด้งไปปุ๊บ เชือกมันก็น่าจะเด้งขึ้นไปครับ เพราะว่าร
เราก็เลย
ถมันประมาณนี้มันรอดได้อยู่น่าจะรอดผ่านรถไปได้
ขับรถกลับบ้านเลย ถ้าสมมุติว่าต่อขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อคืนนี้มันจะเป็นยังไงคิดไหม
มันก็จะน่าจะ หนักอยู่ครับ
คอเราได้ไหม
อาจจะโดนคอเลยนะเพราะว่าช่วงนี้พอดีครับถ้านั่งมอเตอร์ไซค์มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะโดนอยู่น่าจะโดน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องต่อได้แจ้งความหรืออะไรไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้แจ้งครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงครับ ว่าก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ก่อน ให้เขาทราบก่อน
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยครับเราได้ตรวจสอบไหมว่ามันเป็นเชือกอะไรเชือกของใครเงี้ยครับ ได้มีการถามกันไหม
ยังครับ ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยครับ
ครับ ก็หลังจากทราบข่าวทางโซเชียลเมื่อเช้ามืดนะครับ ก็ไม่สบายใจครับเพราะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพวก ที่ประสงค์ต่อทรัพย์ หรือว่าเป็นคู่อริที่มาดักทำร้ายคู่กรณีระหว่างหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ ก็ได้ให้ <coughs> ทางสองศูนย์เนี่ยออกไปตรวจที่เกิดเหตุดูที่เกิดเหตุเบื้องต้นครับ แล้วก็ตอนนี้ เราส่งชุดสืบออกไปนะครับว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าในคลิปเนี่ยมีคนอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ แล้วก็ไปเจอกับผู้ที่โพสต์ในโซเชียลครับ ก็ พอมาตอนแรกเราเข้าใจว่าจะเป็นมุ่งต่อทรัพย์หรือว่า ดักทำร้ายกัน แต่ว่าพอมาเจอว่าเป็นว่าวเนี่ยมันก็สบายใจขึ้นเยอะครับ เพราะว่าแต่ว่าก็ฝากเรียนประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับผู้ที่เล่นว่าว ใหญ่เชือกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้ามันไปพลาดที่ บริเวณทางเกือกม้าหรือว่าถนนหรือว่าสายไฟเนี่ย มันเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้เยอะนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครนั่นก็ ในช่วงเวลานั้นก็ควรจะต้องรีบเก็บ เพราะว่าช่วงคืนเนี่ยอันตรายนะครับ ต้องขอบคุณทางผู้สื่อข่าวครับ ตามจนได้ว่าวนะครับ ขอบพระคุณครับ ใช่ครับตอนนี้เราส่งชุดสืบลงพื้นที่ครับ ก็ <coughs> จากที่ได้สอบถามทางผู้เสียหายที่ประสบเหตุนะครับ ก็เขาคลับคล้ายคลับคลาอยู่ว่าเป็นใครแต่ยังไม่สามารถว่าเป็นใคร ก็ตอนนี้สืบกำลังลงไปดูว่าน่าจะเป็นใครแล้วก็ หาตัวมา ตอนนี้ถ้าเจอว่าวเนี่ยน่าจะง่ายขึ้น เพราะว่ากลุ่มคนที่ เล่นว่าวน่าจะไม่เยอะครับครับ ก็ถ้ามันอันตรายถึงชีวิตถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยโทษหนักครับ ก็เป็นการกระทำโดยประมาทอาจจะเป็นเหตุให้ผู้อื่นอันตรายสาหัสหรือเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไว้เลยครับ อันตรายมากแล้วก็ คนที่ เล่นเองเนี่ยก็จะ อาจจะต้องโดนดำเนินคดีอาญาโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตด้วยนะครับ กับผู้ที่มาประสบเหตุครับ